กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในแผ่นดินที่โอบล้อมด้วยขุนเขาและสายน้ำ มีหมู่บ้านหนึ่งที่ชาวบ้านเล่าขานกันถึง ตำนานนิพีนางหมายผู้เป็นหญิงสาวลึกลับ ที่เชื่อกันว่าเป็นผู้พิทักษ์พลังศักดิ์สิทธิ์แห่งผืนป่า นางไม้ เดิมเป็นหญิงชาวบ้านธรรมดา รูปโฉมงดงาม วาจาอ่อนหวาน และจิตใจเมตตา เธอมักช่วยเหลือผู้ยากไร้ ดูแลสัตว์ป่าและรักษาต้นไม้ใหญ่ ไม่เคยเบียดเบียนผู้ใด ความดีของนางทำให้คนทั้งหมู่บ้านต่างเคารพรัก วันหนึ่งเกิดภัยแล้งครั้งใหญ่ ฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาล สายน้ำแห้งเหือด ผู้คนและสัตว์ต่างพากันทุกข์ยาก ชาวบ้านจึงพากันบวงสรวงขอฝน แต่ก็ไม่สำเร็จ จนผู้อาวุโสในหมู่บ้านได้ฝันว่า จะมีหญิงสาวผู้หนึ่ง ยอมสละตนเพื่อเชื่อมโลกมนุษย์กับโลกฟ้า เมื่อถึงครานั้นฝนจะหลั่งรินลงมา ไม่นานนัก นางหมายได้ยินเรื่องนี้ ก็ยอมอุทิศตนด้วยความเมตตา นางเดินเข้าสู่ป่าลึก ไปยังต้นไทรศักดิ์สิทธิ์ แล้วอธิษฐานว่า หากชีวิตของข้ามีค่า ขอให้แปรเปลี่ยนเป็นวิญญาณพิทักษ์ นำฝนมาเลี้ยงโลกให้ผู้คนและสรรพสัตว์พ้นทุกข์ ทันใดนั้น สายลมก็พัดแรง ฟ้าร้องสนั่น นางหมายค่อยๆหายไปต่อหน้าต้นไทรใหญ่ ร่างของนางกลายเป็นแสงสีทองพวยพุ่งขึ้นสู่ฟ้า ไม่นานฝนก็โปรยลงมาอย่างชุ่มฉ่ำ ฟื้นชีวิตให้กับพืชพันธุ์และชาวบ้าน หลังจากนั้น ชาวบ้านจึงเรียกนางว่านิพีนางหมายหมายถึง วิญญาณผู้หญิงผู้มุ่งหมายเพื่อผู้อื่น และนับถือเป็นนางฟ้าแห่งฝน ทุกครั้งที่หมู่บ้านเกิดความแห้งแล้ง ผู้คนจะพากันมาบูชาที่ต้นไทรใหญ่ ร้องเรียกชื่อของนาง เชื่อกันว่าเมื่อเอ่ยนามนางด้วยความศรัทธา ฝนจะตกต้องตามฤดูกาล คติสอนใจ เรื่องเล่าของ เหล่านิพีนางไม้ สอนให้คนเรารู้จักการเสียสละ เห็นแก่ส่วนรวม และเมตตาต่อธรรมชาติ หากมนุษย์ยังรักษาจิตใจดีงามและไม่เบียดเบียนผืนแผ่นดิน ธรรมชาติก็จะยังคงเกื้อกูลมนุษย์ตลอดไป